สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับทาอีกแล้ว แล้วตอนนี้อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Benz GLC ค่ะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งเปิดปิดได้เลยจากด้านหน้าคนขับนะคะนี่ลูกค้าเลือกเป็นใช้จากสวิตช์เดิมนะคะ ใช้กดปุ่มคลายล็อกค่ะ 3 ครั้งนะคะ ฝาท้ายนะคะ ก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ และตำแหน่งสายไฟนะคะนี่เก็บเรียบร้อยสวยงามแบบนี้เลย เราติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพเลยนะคะ ส่วนที่ด้านหลังค่ะ สามารถกดปิดได้จากตำแหน่งสวิตช์ด้านหลังตรงนี้ได้เลย ของเรานะคะก็จะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่เปิดเดิมนะคะที่ด้านหลังค่ะ แค่กดแล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นที่หนักมือแล้วค่ะ แล้วยังมีในส่วนของตัว safety ความปลอดภัยด้วยนะคะ เป็นตัวระบบกันหนีบค่ะ เดี๋ยวลอง test ใช้งานกัน นี่นะคะ ฝาท้ายก็จะเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลองกดให้ดูอีกครั้ง แล้วก็ที่รีโมทนะคะ ก็สามารถใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย อันนี้เราไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เลยนะคะ เราใช้วิธีการกดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะ 3 ครั้งเท่านั้นเองก็สั่งได้ทั้งเปิดทั้งปิดได้เลยนะคะ จากรีโมทเดิมได้เลย หากท่านใดนะคะที่สนใจค่ะอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ